สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับพี่น้อง วันนี้สีมา เฮ็ดเมนูอ่อมปลาดุกครับพี่น้องนี่ครับปลาดุก ปลาดุกใหญ่เฮานี่แหละพี่น้องนี่ ปลาดุก ปลาดุกปลาเป็ดนี่แหละครับพี่น้องแล้วมีตัวตัวใหญ่นี่ผมสิอ่อมสู่พี่น้องกินครับพี่น้อง แล้วก็นี่ครับมี พวกนี้ผมสิโขกครับผม ใบมะกรูดตะไคร้กระเทียม หัวหอมพริก ข่า อันนี้ใส่บวบครับผักอีตูแล้วก็ต้นหอมครับพี่น้อง วันนี้เราสิเฮ็ดเมนูอ่อมปลาดุก กินแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับผมหลังจากโขกแล้วแล้วก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับโขกหยาบๆ นี่ครับ หอมหอมแน่นอนครับนี่ ครับผม เครื่องลงหม้อแล้ว อ่าเลยครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้สีอ่อมปลาดุกสูตรหากินแบบบ้านๆให้ซีมน้ำกันครับพี่น้อง แซ่บแน่นอน โอเคครับพี่น้องน้ำเดือดแล้วผมจะใส่ปลาลงไปแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ไปเลย นี่ครับผม กับปลา สดๆเนื้อเด้งๆครับพี่น้องปลาดุกอ่าปิดฝาไว้สักก่อน เดี๋ยวพี่น้องเปิดเบื้องหน้าตากันครับโอ้ พี่น้องโอ้ยหอม คุณครับคุณ โอ้ย นี่ท่านได้ใส่ผักนะครับท่านได้ใส่บวบใส่หยังนะครับ หน้าตาสุดยอดครับพี่น้อง อันนี้ครับ หอมเลย พี่น้องผมสิใส่ข้าวคั่วครับผม ใส่ข้าวคั่ว ให้มันหอม ข้าวคั่วนี่ใส่หลายจังหน่อยพี่น้องให้มันแบบข้นๆเลยครับมันนี่ สองช้อน ไอ้ หอมแน่นอนครับ พี่น้องสิใส่บวบแล้วครับบัดที่นี้บวบลงไป นี่ครับเดี๋ยวน้ำบวบออกอีก ลงโตเลยครับพี่น้อง ใส่บวบ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดในความหอม นี่ครับมันนี้ออม ออมปลาดุกออมปลาดุก เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวจิ้มไปสักพักนึงก่อน นะครับพี่น้องผมขอใส่น้ำปลาร้า ความนัวครับ ตามด้วยผงนัวครับ ผงนัวพอแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวน้ำปลา ไม่ต้องใส่ครับพี่น้องเพราะเขาใส่เกลือไปแล้วเดี๋ยวถาซีมแล้วเทื่อเดียวเลย โอ้พี่น้องได้ที่แล้วใส่ผักลงไปเลยครับ ปุ๊บ ดีดี ยอดแล้วครับนี่ ออมห้อมแบบ น้ำคุกคิกคุกคิกพี่น้องอู้หอนหอนกล้องกล้อง นี่ครับพี่น้องออมแบบ ออมแบบเหนียวครับแบบเข่าตุยนี่ครับพี่น้อง นี่ อู้ สุดๆแล้วครับพี่น้องเฮ้ยปลาดุกตัวใหญ่ๆนี่ ถึกเบ็ดเฮามาจัด เมนูเด็ดๆนี่ครับ เด็ดๆเลยครับพี่น้องมาเนี่ย ควนทวนๆ เมนูเด็ด เอ้ยพี่น้องไปซิมกันครับอุ้ย นี่ครับพี่น้อง เด็ดอีหลีครับ นี่ครับ ที่เด็ด เด็ดเด็ดอีหลี อาครับพี่น้องมื้อนี้เมนู อาหารเช้าของพี่น้องอาหารเช้าสวยๆนี่ครับอ่อมปลาดุก อ่อมแบบข้นๆเลยครับพี่น้องนี่ที่เด็ดเลยพี่น้อง ที่เด็ดเลยนี่เบิ่งจัดๆเลยนี่ที่เด็ดแล้วก็นี่มีบะม่งมีแจ่วมีก็มีของหวานครับพี่น้อง ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับมื้อนี้มาครับพี่น้องลุยกัน เออ มาพี่น้อง จัดจานใหม่ก่อน ของข้าวกันเลย ครับพี่น้อง เด็ดๆนี่ครับ ปลาดุกโอ้ยปลาดุกตัวใหญ่ๆครับพี่น้องตึกเบ็ดเฮา ปลาดุก หนองปลาดุกธรรมชาติเฮานี่สุดยอดแล้วครับเนื้ออันสิ เขาเอิ้นหยังแน่นนุ่มครับแน่นนุ่ม โอ้พี่น้อง แซ่บ น้ำแจ่วครับ แซ่บแซ่บ มันนี่เขาติดมือครับพี่น้อง แค่จิจับอย่างบ่มีแนวมันแบบนี้ แซ่บแห้ง มีเขาติดมือครับ ครับพี่น้อง ปลาดุกเฮา เด็ดๆครับเด็ดๆ มาพี่น้องหอมกันค่ะนี่ มันมีครบเลยครับข้าวหวานผลไม้ <laughs> ครบองค์ประชุมครับมัน นี่ครับน้ำมันจะข้นๆ เข้าติดมืออะไรมันเนี่ย <laughs> นี่ครับความข้น เด็ดๆครับเด็ดๆ แซ่บลงโตเลยครับ ให้ครับมันมีเวลาก็สิจัดเมนูให้พี่น้องนะครับส่วนใหญ่มัน <laughs> บ่มีเวลามันก็ต้อง บ่ค่อยได้จัดครับต้องขออภัยครับผมเนี่ยมันจัดให้อีกแล้วครับ ยอดเลยครับเนี่ย ลม คือยังลมหนาวครับพี่น้องแต่ลมแรง <laughs> ฝนบ่ตก มีแต่ลม มาคือสิตกก็บ่เคยตกครับพี่น้องโอ้ย ปีนี้หนักแล้วครับ เขาเอิ้น มีแต่ฝนรินครับ บ่มีฝนตก เด็ดพี่น้อง เกี่ยงอีกแล้วครับมื้อนี้ เกี่ยงไปหนึ่งครับเกี่ยงไปหนึ่ง เอาละครับ อันนี้คือจะเกี่ยงบ่ได้ครับเผ็ด <laughs> ก็ได้ของหวานครับ อืม ข้าวหวานผลไม้ครบ ขาดแต่น้ำครับมื้อนี้ <laughs> น้ำกินบ่ได้ครับเรากินหวานนะครับ สายกินเกลี้ยงครับผมเนี่ย ไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้ว สองถ้วยเกลี้ยง พี่น้องสุดยอดเลยครับ กะ วันนี้ จัดเมนูแซ่บๆฝากพี่น้องอีกครับผมมื้อนี้ ยอดเกลี้ยงจานอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับผม หากินแบบบ้านๆก็สิมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแล้วครับผมหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ